สวัสดีครับ พี พี Family ครับคลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านมา ทำความรู้จักกับเจ้า เต็นท์นะครับเต็นท์สปริงหลังใหญ่หลังนี้ครับขนาด เมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่ คูณเมตรสิบนะครับหลังใหญ่มากแล้วก็เหล็กตัวเหล็กตัววัสดุก็จะใหญ่ กว่าตัวคลิปที่แล้วที่ผมทำนะครับวันนี้ตาม คำขอของน้องท่านหนึ่งนะครับ request เข้ามา พี่ทำคลิปเต็มให้หน่อยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดไป เต็นท์หลังใหญ่เต็นท์นี้เลยครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังใหญ่ที่สุดเลยนะครับสำหรับผมนะครับขนาดไซส์ เมตรสี่สิบ สองเมตรสี่เมตรสิบนะครับก็คือ ตัวนี้จะกว้าง จะกว้างเมตรสี่สิบ ความยาวสองเมตรสี่ความสูงเมตรสิบนะครับปะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับจัดไปครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะกางเต็นท์เคลียร์พื้นตรงนี้ ว่าไม่มีสิ่งอะไรกีดขวางนะครับก้อนหินหนามเหนิมก็ต้องเอาออกนะครับ อ่ะ ผมจะกางให้ดูเลยครับก่อนอื่นก็เอาออกมานะครับ นะครับ ใครมีผ้ายางหรือกาวชีสหรืออะไรก็ ปูรองก่อนได้นะครับ ขั้นตอนก็เปิดซิปออกมานะครับ นี่นะครับ ระวังดีดใส่หน้านะครับ ระวังดีดใส่หน้านะครับขออนุญาตวางครับกล้องมาใกล้ๆ กล้องมาใกล้ๆ นี่ครับเดี๋ยวผมจะกางให้ดูครับง่ายๆเลย กางแบบเร่งรีบนะครับ ปั๊บ <laughs> อ่ะนี่ครับ นี่ครับ นี่ อ่ะกล้องมาดูใกล้ๆครับมาเร็ว ตัวนี้จะเป็นผ้าร่มนะครับ นี่ครับผ้าร่ม ผ้าร่มวัสดุเขาแข็งแรงนะครับนี่กล้องพา ดูรอบๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับผมนะครับ จะมีหน้าต่างหน้าต่าง ทุกด้านเลยนะครับแล้วก็มีมุ้งให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นมุ้งนะครับ เป็นมุ้งอีกทีนะครับ ตัวนี้เราสามารถพับเก็บได้นะครับนี่ ก็ถือโอกาสนี้รีวิว เต็นท์สปริงไปด้วยนะครับแล้วก็มีเชือกให้มัดด้วยนะครับนี่มัดไปเลย นะครับ อ่าผมทำคร่าวๆนะ ผมทำคร่าวๆวันนี้ เราก็มาอยู่ร้านใต้พานนะครับ ถือโอกาส จัด refresh ตามคำขอของน้องไปเลยนะครับนี่นะครับ มัดไป ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มี นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ วัสดุเป็นผ้าร่มนะครับเสร็จด้านล่างด้านล่างตัวนี้จะเป็น นี่ครับด้านล่างจะเป็นผ้ายางนะครับ นี่ผ้าใบไม่ใช่ผ้ายางครับผิดจุดนะครับผ้าใบนะครับนี่ เป็นผ้าใบนะครับ นะครับส่วนตัวโครงสร้างจะเป็น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับนี่ครับก็มาดูใกล้ๆ เหมือนมันเป็น หุ้มพลาสติกอยู่หุ้มอะไรแต่ข้างในน่าจะเป็นเหล็กนะครับเนี่ย นะครับ ประมาณใหญ่กว่าสองหุ่นอะไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจก็ดูดูคร่าวๆดูภาพรวมนะครับถ้า ข้อมูลผิดพลาด ตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าอย่าคอมเมนต์ไม่ดีอย่าเที่ยวมา อะไรกับผมนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูเลยครับ นี่ครับทางเข้าอยู่นี่ครับ นี่ครับทางเข้า นี่เปิดได้เกือบทุกด้านนะครับ นี่ครับ ทางเข้าเข้าได้หมดทุกทางครับพูดง่ายๆ นี่ครับ อ่านี่กล้องมากล้องกล้อง กล้องมามาเร็วเร็วเนี่ยข้างใน นี่ครับด้านในครับ ด้านในครับ อ่า นะครับ ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ ผมลงไปนอนให้ดูนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นผมจะเก็บรายละเอียด ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะรูดซิปนี้ก่อนครับ เพื่อที่ไม่ให้มัน เกะกะลุ่มล่ามครับนี่นี่ครับเราเปิดช่องว่างให้อากาศออกนิดนึง นะครับ ผมจะเก็บฝั่งนี้ด้วยครับ แม่บ้านคุณผู้หญิง หรือคุณผู้ชายนะครับก็ เก็บด้วยตัวเองได้นะครับ ถ้าเก็บไม่ได้ก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ เต็นท์ สปริงหรือเต็นท์เดทนะครับขนาดใหญ่ นะครับขนาดเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่ความสูงเมตรสิบนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูเลยนะครับ นะครับก็จับตรงนี้เลยนี่จับตรงนี้เลยนะ นี่นะครับจับนี่เลยง่ายๆครับ ง่ายจับนี่เลยก็อันนี้ก็ตบลงเข้านะครับ ก็ยกนี้ขึ้นมานี่ครับ จับมา ฝั่งนี้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ จับไป นี่ครับ แล้วยก แล้วยกมา นี่ครับ แล้วกดลงไป กดลงไปนะครับ บิดลงไป คล้ายๆทำเหมือนเลขแปดนะครับนี่เห็นไหม กล้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็ว นี่ ก็บิดลงไปครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ นี่ครับลูกก็จัด จัด ให้มัน ให้เหล็กมันให้ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่ถุงให้ดูนะว่าเก็บได้จริงๆนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ คนเดียวแต่ต้องระวังนะครับ ระวัง ระวังมือต้องแข็งหน่อยนึงครับ นี่ครับ ถ้าเก็บไม่ดีเดี๋ยว ไอเนี้ยมันจะดีดใส่เบ้าตานะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับก็เก็บไปรูซิปไปครับ ง่ายๆไม่ยากครับนี่ครับ อ่า อืม อ่ารูดไป ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ครับ นี่ครับหรือหนีบเอาขาหนีบก็ได้ใช้ส่วนอื่นของร่างกายช่วยได้นะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ เข้าใจไหม ใจไหมง่ายๆนะครับ การเก็บเต็นท์นี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ง่ายๆครับไม่ได้ยากนะครับแต่ต้อง เก็บก็ต้องระมัดระวังเวลา เวลาเราเกิดเราปล่อยมือขึ้นมาครับจะดีดใส่หน้านะครับ ก็ จบนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าสนใจหรือสนใจตัวเต็นท์ตัวนี้นะครับก็ติดต่อทาง เพจ Facebook แทงผลิตได้นะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ครับ เจ็ด แปด เจ็ด หก ผมเองนะครับเล็กนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want.
Tell you, I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can. Me.